สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคลับเงินล้านค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเจาะใจนักขายเงินล้านที่ประสบความสำเร็จมาจากบริษัทมาชาล่าประเทศไทยจำกัดค่ะ ท่านแรกที่ร่วมพูดคุยกับเรานะคะ คุณเปรมสุดาบัวผันค่ะ และคุณการิถาวัฒนโสพลค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เริ่มจากตรงกลางนะ คุณเอขอเรียกสั้นๆนะคะ
ค่ะ
ก่อนเข้าสู่ขายตรงทำอาชีพอะไรมาก่อนคะเนี่ย
เริ่มแรกทีเนี่ยก็เป็นพนักงานบริษัท
ค่ะ อืม
นะคะณปัจจุบันนี้ก็เปิดบริษัทเอง
อืม
นะคะร่วมกับสามี
ค่ะ ค่ะ
เป็น เกี่ยวกับเรื่องของทาง Engineering
ค่ะ
จำหน่ายเหล็กรูปพรรณ
อืม
นะคะ
ก็เหมือนกับว่าธุรกิจส่วนตัวก็มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วค่ะ
ย้อนกลับไปสู่ตอนพนักงานนิดนึงตอนนั้นเงินเดือนดีไหม ทำอะไร
ก็ ตั้งแต่เรียนจบมานะคะเราก็อยู่ในเรื่องของฝ่ายขายฝ่ายการตลาดมาตลอด
ค่ะ
นะคะก็สะสมประสบการณ์มาหลายปีเป็นสิบสิบปี
อืม เงินเดือนก็สูงนะ ฝ่ายขายเนี่ย
ล่าสุดใช่ค่ะล่าสุดก็ที่
ค่ะ
dtac
อืม อ
สุดท้ายเลยสุดืท้าย
มยักษ์ใหญ่
นะคะก็ประมาณเงินเดือน
วงการสื่อสาร
ใช่ค่ะ 35,000
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ถือว่าสูงทีเดียว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยน
ผัน อืม
ช่วงเวลาที่ เหมาะสมที่เราจะต้องก้าวจากพนักงานมาเป็น
อืม
ผู้ประกอบการเป็นเจ้าของบริษัท
อืม
ช่วงเวลานั้นเนี่ยความคิดต่างๆมันเกิดความรู้สึกกลัวมันเกิดความรู้สึกที่
อืม อืม
ไม่แน่นอน
ดิฉันว่าคุณข้ามฟากไกลเกินนะ จากพนักงานดีแท็สู่เหล็ก
ใช่เปลี่ยน
มัน คนละขั้วเลยนะถ้าคุณออกมาเปิดร้านขายดีแท็นี่ดิฉันว่ามันใกล้เคียงนะ
คนละขั้วเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วยังไงปรับตัวยังไง
ก็
อืม
จากประสบการณ์ที่สะสมมานะคะมันทำให้เราต้องรู้จักพัฒนาและเรียนรู้
อืม ค่ะ อืม
นะคะแต่ว่าสำคัญที่ใจก่อน
อืม
ใจที่ปกติแล้วถามว่า dtac
อืม
มั่นคงเงินเดือนขนาดนี้
อืม 100%
100% แล้วนะคะแต่ว่าการที่จะต้องเข้าไปเปิดบริษัทเป็นผู้ประกอบการเองเนี่ย
อืมอืมอืมค่ะ ค่ะ
ความกังวลความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นเยอะมาก
ค่ะ อืมอืม
นะคะทำให้เรารู้สึกว่า เรากำลังจะต้องเผชิญกับจิตใจที่
อืม
ความที่ไม่แน่นอนตรงนี้
อืม
แต่สุดท้าย
อืม
เมื่อมีก้าวที่หนึ่ง
ค่ะ ต้องมี
ก้าวที่สอง
เสมอนะคะอืม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
ร้านเหล็กดีไหม
จะเป็น dealer ค่ะ
อืม ตัวแทนจำหน่ายเกี่ยวกับเหล็ก
เป็นเหล็กตัวแทนจำหน่ายของประเทศออสเตรเลียเหล็กนำเข้าค่ะ
เขาบอกว่าเหล็กเนี่ยจริงๆแล้วมีมูลค่ามีราคาเพิ่มตลอดไม่เคยลด
ไม่เคยลดค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะยิ่ง
ได้กำไรเสมอ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะก็
อืม
สามีเป็นวิศวกร
ค่ะ
นะคะ เรียนรู้ในเรื่องของเชิงวิศวกรรม
ค่ะ
ไปพร้อมๆกับการทำงานกับเป็นเจ้าของธุรกิจไปด้วย
อืม ค่ะ
กันนะคะ
อืม
การออกตลาดการพบปะลูกค้าซึ่งแหวกแนวไปเลย
อืม ค่ะ
แหวกแนวจากเดิมนะคะซึ่งปกติจะเป็นความสวยความงามในเชิงเทคโนโลยีต่างๆแหวกทั้งคู่ค่ะ
อ่า แหวกทั้งคู่ แล้วมาเจอธุรกิจใหม่
ธุรกิจใหม่ซึ่ง
น่าจะสำเร็จ100%
ก็เริ่มแรกปีแรกเนี่ย
อืม
อย่างที่บอกว่าความสับสนมันมี
อืม
นะคะ
มันต้องเจอปัญหาอุปสรรคการลงทุนการหมุน
การลงทุน การลงทุนการหาสถานที่การหมุนเงินพนักงานการ
อืมอืมอืม จะไปทางไหนดีอืมอืมอืม
เรียนรู้ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าพอมีก้าวแรกพอก้าวที่ 2ตามมาเราเริ่มเรียนรู้
ค่ะ อืม
เริ่มที่จะเป็นผู้ประกอบการเต็มตัว
อืม
ไม่เรื่องจะเรื่องของการขายการตลาดการบัญชี
การบริหาร
การบริหารทุกอย่างรวมอยู่ที่ตัวเราเองทั้งหมด
อืมอืมอืม ค่ะ
นะคะ
อืม
ทำให้ปีแรกประสบความสำเร็จมาก
อืม
เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ
เต็ม
เต็มร้อยเต็มร้อยจาก
เหนียวเลยอ่าอ่า
ที่ว่าเรามีประสบการณ์ที่ผ่านมา
อืม
ผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะ
ค่ะ
บวกกับใจที่เราพร้อมที่จะสู้ลุยตรงนี้
อืมอืมอืม
นะคะ
ทำให้เราก็สำเร็จ100%
สำเร็จ
ปีที่สองยังสวยอยู่ไหม
ปีที่2ก็ไปได้ดีค่ะถามว่า
ค่ะ
บริษัทเราไม่ได้ยิ่งใหญ่
ค่ะ
นะคะเพียงแต่ว่าเราอยู่อย่าง พอเพียง
อืม
มันทำให้เราเพียงพอ
อืม
ถูกไหมฮะ
ก็ยึดหลักของพระองค์ท่าน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ก็อยู่กันได้
ตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
7 ปีค่ะ
7 ปียังไม่เลิกหรือว่าเลิกแล้ว
ยังอยู่ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ยังทำกำไรได้สวยนะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีออเดอร์ค่อนข้างเยอะเพราะว่าอยู่ในช่วงของน้ำมันขึ้นราคา
ค่ะ อืมอืม
ทำให้ธุรกิจเหล็ก
ตามไปด้วย
เขาก็เลยเขาเรียกอะไรล็อกออเดอร์กันไว้
อืม
อ่า
ล็อกออเดอร์เหล็ก
ล็อกออเดอร์เหล็กค่ะ
เหมือนกับ
<laughs> ใช่
ล็อกออเดอร์น้ำมันเนี่ยนะ
ประมาณนั้นค่ะ
ดิฉันก็เพิ่งได้ยินแต่ว่าทราบมาว่าเหล็กเนี่ย จะก่อสร้างทีไรนะต้องซื้อไว้สต็อกไม่งั้นตายแน่
สต็อกค่ะ ใช่ค่ะ
เขาขึ้นราคาตลอด
ขึ้นราคาค่ะ
อืมค่ะ
ขึ้นแล้วลงไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะจากธุรกิจเหล็กเลี้ยวเราจะมาคุยกันต่อว่าสู่ขายตรงได้อย่างไรข้ามไปที่คุณเปรมสุดานะคะกังวลแล้วกันดิฉันไม่พูดเปรมสุรานะ <laughs> นะคะคุณหมวยคะอยู่ใน วัฏจักรขายตรงมาก่อนหรือว่าทำอะไรมาก่อน
ก็เมื่อก่อนนะคะทำธุรกิจส่วนตัวทำฟาร์มหมูอะค่ะ
อืม อืมฮึ ค่ะ
มาประมาณ15ปี
อืมฮึ
นะคะก็มาเกิด
อืมค่ะ
เขาเรียกว่า
มอง
ค่ะค่ะ
เศรษฐกิจ
อืมอืม
เจอกับวิกฤต
อืม
ตรงปี39อะค่ะก็
อืม 394041
ใช่ค่ะ
วิกฤตหนักเลย
ก็หมดไป10กว่าล้านเหมือนกัน
ตามธุรกิจ
ใช่ค่ะ
เสริมสวยเนี่ยนะ
ฟาร์มหม
ฟาร์มหมู
ฟาร์มหมูเอาดิฉันฟังเป็นเสริมสวยนะ
ูค่ะ
<laughs> ดิฉันสับสนเองแล้วคุณผู้ชม <laughs> ค่ะ
ก็คือ ค่ะก็ทำธุรกิจส่วนตัวมา10กว่าปีพอตรงนั้นมันเริ่มไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็มาลองทำงานโดยการที่เป็นพนักงาน
ค่ะ อืม
QC บริษัทส่งออก
อืม
อยู่ระยะหนึ่งนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็รู้สึกเบื่ออีกอะทำงานซึ่งมันไม่มีอิสระตรงที่ว่า8โมง8โมงเลิก6โมง8โมงเลิก
อืม ต้องเข้าทุกวันต้องตอกทุกวันอืม
ชีวิต ใช่ชีวิตเราไม่ได้จบอยู่แค่นี้เรายังมีความฝันไปอีกไกลนะคะ
อืม ดิฉันย้อนกลับฟาร์มหมูก่อนสาหัสแค่ไหนตอนนั้น
ก็ เยอะอะค่ะเป็นหนี้แบงก์เยอะพอสมควร
กี่ ประมาณถึงล้านไหมคะหรือว่าหลักเท่าไหร่
ไม่ค่ะ10 กว่าล้าน
10 กว่าล้านอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เฉพาะไอ้ความ <laughs> ดิฉันคุยไม่ออกเลยทำไมติดหนี้สูงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ เพราะว่าการลงทุนทำฟาร์มเนี่ยคุณต้องเอาเงินเข้าแบงก์การปลูกสร้างโรงเรือนเพาะพันธุ์แม่พันธุ์ต้องนำเข้าทั้งหมดนะคะ
อืม อืมหมูเนี่ยนะ
ใช่ค่ะตัวเป็นแพงกว่ารถบางคันอีกนะคะ
10 โอ้โหดิฉันเข้าใจว่าหมูหาตรงไหนก็ได้
ไม่ได้
<laughs> นะเพาะพันธุ์เชื้ออะไรก็ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะฟาร์มใหญ่ๆ
อืมอืมแล้วหลุดหนี้จากตรงนั้นยังไงในเมื่อมาเป็น QC เนี่ย
บอกตรงๆว่ามันไม่หลุดนะคะไม่หลุดก็คือเราก็ต้องยอมรับสภาพนะคะก็คือการ
อืม อืม
ต้องปล่อย
ค่ะ
แบงค์บ้างปล่อยตามสถานการณ์นะคะ
อื
ต้องปล่อยไปแล้วก็เราก็มาตั้งต้นใหม่โดยการที่มีเงินก้อนนึงซึ่งก็นั่งกินนอนกินมันก็หมดไปนะคะ
มอ๋อค่ะ อ่าอ่าอ่า
หมดไปซึ่งบอกตรงเลยว่าไม่เคยคิดว่าจะเข้ามาในชีวิตขายตรงเพราะเป็นคนที่ดูแลคนอื่นไม่เป็นเคยถูกดูแลมาตลอดนะคะ
อืม อืมเราทำธุรกิจมาตลอดอยู่วันหนึ่งดิฉันต้องมาอยู่กับคนเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นนะ
ใช่ ต้องมาเป็นลูกน้องเขาอ่ะกดดันนะคะกดดันมากเลย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ซึ่งก็ มีอยู่วันหนึ่งนะคะก็คือเจอเพื่อน
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งเขาก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ให้ใช้
ค่ะ
นะคะ แรกๆก็ซื้อด้วยความเกรงใจ
อ่าฮะ
ใช้ไปใช้มามันก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยสนุกกับสินค้าและโดยส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบ take care คนนะคะ
อ่าฮะ ค่ะค่ะค่ะ
ชอบ take care คนอื่นชอบดูแลเพื่อนบ้านดูแลญาติพี่น้องอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ก็ นั่นก็คือส่วนหนึ่งซึ่งก้าวเข้าสู่ธุรกิจขายตรงนะคะ
ค่ายนี้เป็นค่ายแรก
ไม่ค่ะค่ายที่8
ค่ายที่แปด
ใช่ค่ะ
คุณใช้ระยะเวลากี่ปี
15 ปีค่ะ
15 ปีในขายตรงคุณก็เข้ามานานแล้วนะ
ค่ะ
เคยสำเร็จไหมคะในอดีต
เคยไหมเหรอคะมัน50-50อะค่ะตอนนั้นนี่ที่เราทำไมถึงเลิกทำเนี่ย
อ่าดิฉันกำลังจะถามเลยอืม
มันมีที่มาค่ะ
คือ
หนึ่งเราจะมองถึงความมั่นคงของบริษัทก่อน
อืม
นะคะมองถึงเรื่องตัวสินค้ามองถึงเรื่องตัวผู้นำนะคะ
อืม
หลายๆอย่างประกอบกันแล้วเราก็ต้องดูว่าความต้องการของผู้บริโภคต้องการอะไร
อืม อืม
ซึ่งเราไม่อยากโกหกประชาชนเราไม่ต้องการโกหก
อืม
กับผู้ซื้อจากเราอะค่ะ
อืมอืมอืม
โดยนิสัยนะคะก็เรามองว่าตัวไหนถ้ามันไม่ใช่คือไม่ใช่อะค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
ก็มันก็เลยกลายเป็นว่าจับผิดจับถูกลอง
15 ปีนี่โลดโลดแล่นเข้าเข้าออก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 เข้าเข้าอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็จะเป็นในลักษณะของผู้บริโภคสักประมาณ 40% ทำบ้างใช่ใช่ยังไม่ให้ใจอะค่ะ
ยังไม่เทใจอืม อืมค่ะ
ก็ มาเข้าตรงนี้ได้ยังไงก็คือ
มาชาล่าอืม
ใช่ค่ะหนึ่งที่มองเห็นนะคะ
ค่ะ
เรามองว่าเรามีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองและขอเป็นที่สุดท้ายแล้วกัน
อืม อืมเป็นที่สุดท้ายนะ 15 ปีกั่บการโลดแล่นอืมอืม
ตรงนี้วัด ใช่ใช ใช่ค่ะ ก็คือตรงนี้เรามองว่าหนึ่งสินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้านำเข้าทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของ Product สินค้าเราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครสินค้าเราก็เป็นหนึ่งซึ่งอย่าง
ค่ะ
มาชาล่าเนี่ยก็คือที่ทำเนี่ยหนึ่ง
ค่ะ อืม
เป็นระบบครอบครัว
อืม
มีความเป็นกันเอง
ค่ะ
มีความเหมือนกับว่าทุกอย่างทางผู้บริหารเนี่ยให้เกียรติกับสมาชิกทุกท่าน
ค่ะต้องบอกว่านี่คือคำตอบสุดท้ายสำหรับพี่หมวยค่ะส่วนพี่เอเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาเจาะกันต่อว่าเธอชอบขายตรงที่มาชาล่าค่ายแรกหรือว่าอย่างไรค่ะพบกันเบรกหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวออริซานอน PGNP ผลิตด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัย จากโรงงานที่ได้ทุนวิจัยจากรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ได้มาตรฐาน GMP HACCP ฮาลาลสินค้าคุณภาพส่งออกประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อตอบสนองพี่น้องชาวไทย ให้ได้รับสินค้าที่ดี ราคายุติธรรม เราจึงเสนอขายเพียงกล่องละ 350 บาท 1 กล่องบรรจุ 60 แคปซูล
ก็ผมมีความยินดีรับประกันความพอใจในตัวสินค้า ถ้าท่านใช้สินค้าแล้วไม่เหมือนน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวเดิมที่ท่านใช้อยู่ บริษัทยินดีคืนเงิน ขอบพระคุณครับ
สนใจสั่งซื้อหรือร่วมธุรกิจโทร 02 934 5800 02 934 4824 7 088 433 3838 02 934 9915 6 088 433 32
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ค่ะกลับเข้าสู่รายการคลับเงินล้านอีกครั้งค่ะเรากำลังพูดคุยอยู่กับคุณการิษฐาและก็คุณเปรมสุดาค่ะมาถึงคิวคุณการิษฐาหรือว่าพี่เอของเรา
ค่ะ
เมื่อสักครู่ก็บอกไปแล้วว่าธุรกิจส่วนตัวก็คือเหล็กแล้วก็ทำงานประจำที่ดีแท็มาก็นาน นะคะ มาสู่ขายตรงได้อย่างไรที่นี่ที่แรกหรือเปล่ามาชาล่าเนี่ย
จริงๆตอนสมัยเป็นพนักงานก็ชอบที่จะไปตรงนั้นตรงนี้ไปเรียนรู้ไปศึกษาแนวทาง
ค่ะ ขายตรงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
คุณไม่เกลียดเหมือนคนอื่นเลยเหรอ
ไม่ได้เกลียดค่ะชอบเราคือเราอยู่ฝ่ายขายการตลาดไงคะ
อืม <laughs> ดิฉันใช้ศัพท์ตรงนะเพราะว่าหลายคนก็เกลียดแอนตี้มาก
ไม่ค่ะ
อืม
มันคือขายตรงเนี่ยก็มีเสน่ห์
อ่า
มีเสน่ห์ของการทำธุรกิจตรงนี้อยู่
ค่ะค่ะ
เราเป็นคนที่ชอบเรียนรู้
อืมอืมอืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะไม่ปิดโอกาสตัวเอง
อืม
นะคะ ตอนในขณะที่ตอนเป็นพนักงานเนี่ย
อืม
ก็จะไปค่ายนั้นค่ายนี้ค่ายนั้นแม้กระทั่งค่ายต่างประเทศเข้ามายังไม่มาเปิดในเมืองไทยด้วยซ้ำเราบินไปซื้อของที่สิงคโปร์ก็มี
อืม ขอโทษคุณไปถึงขนาดนั้นเลยอ๋อตามกระแส <laughs> ตามเทรนด์เลยเทรนด์ไหนมาแรงฮิตฉันเจาะเลยเมืองนอกก็ไปถึง
ใช่ค่ะ ตามกระแส ก็ ตามเทรนด์ อ่าใช่ ไป ค่ะอ่าฮะ
อืม กี่ปี
ถ้านับได้เป็นสิบสิบปีเหมือนกัน
โอ้โห
นะคะก็ชอบไงคะอย่างที่บอกว่า
ทั้งคู่เป็นระดับประมาณ
ชอบ
<laughs> ปรมาจารย์วงการเลยอืมอืมอืม
ใช่ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้มาเรื่อยๆแล้วก็ห่างหายไปเพราะว่า ด้วยหน้าที่
อืมที่รับผิดชอบ
ที่รับผิดชอบแล้วก็ด้วยภารกิจที่ต้องมาเปิดบริษัท
ค่ะ อืม อืม
นะคะจนวันหนึ่งที่ ธุรกิจ
ค่ะ
เริ่มมีขึ้นมีลงมันเป็นเรื่องปกติ
อืมอืมอืม อืมอืม
นะคะสามีก็เลยบอกว่า ลองหาอาชีพมารองรับสิ
ค่ะ
ให้เงินมา200,000
อืม
ลองไปดูซิว่าจะมีอาชีพอะไรที่เอาเงินไปลงทุน
อืม
นะคะว่าจะเหมาะสมกับเราหรือว่าเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้บ้าง
ค่ะ
นะคะ เราก็ได้เงินมาละ
ค่ะ
200,000อยู่ในมือ
อืม
นะคะ ยังไม่ได้ศึกษาอะไรอุ้ยตรงนี้ดี
อืม
หมดไป170,000
อืม ไม่โดนด่าเหรอคะขอโทษค่ะ
ยังไม่แค่นั้น ยังค่ะเขาไม่ทราบค่ะ
อ๋อยังไม่ทราบแอบค่ะแอบอืมอืมอืม
ไม่ทราบไม่ทราบไม่ทราบคือให้เงินคุณไปแล้วคุณจะไปจัดการอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะคะ
อืม
170,000ยังไม่นั่นนี่คือเหมือนกับเราไปเปิดรหัสเฉยๆ
อืม ค่ะ
นะคะเปิดรหัสแล้วก็อย่างอื่นอีกล่ะจ้างเซลล์
อืม อืม
อีก3 คน
ค่ะ
แล้วก็ทำการตลาดลงสื่อต่างๆทำทุกรูปแบบ
อืม คุณก็ทำทุกรูปแบบนะเนี่ยอืมก็บอก
นะคะ